แม้ประเทศชาติจะมีพลทหารในการรบมากมาย แต่ถ้าขาดผู้ที่คอยบังคับบัญชาก็ไม่อาจมีชัยชนะเหนือศัตรูได้ แต่เดิมแม้จะมีการจัดตั้งหน่วยงานทางทหาร แต่ก็ไม่ได้มีโรงเรียนฝึกสอนวิชาการทหารอย่างจริงจัง ประเทศไทยต้องการแหล่งผลิตนายทหาร จึงถือกำเนิดโรงเรียนสอนนายทหารขึ้น แรกมีที่สยามในวันที่ 5 สิงหาคม 2430 หลังจากที่ได้มีการผนวกเขด็จทหารมหาดเล็ก หรือโรงเรียนมหาดเล็กเขด็จทหารหน้านักเรียนแผนที่และทหารสกอตเข้าด้วยกัน และใช้ชื่อที่รู้จักกันในปัจจุบันว่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งได้กลายเป็นแหล่งผลิตนายทหารบกที่มีคุณภาพให้แก่กองทัพและชาติไทยจนถึงปัจจุบัน